สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ก็คือเวียดนามนะครับจะพาท่านไปเที่ยวเวียดนามนะวันนี้นะของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันพักผ่อนนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมากๆกับวันพักผ่อนนะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ร่ำร่ำรวยๆทวีทรัพย์ คือทรัพย์มากขึ้น ทวีสุขคือสุขใจมากขึ้น ทวีลาภทวีโชคก็คือดวงดีดวงเฮงๆนะครับประมาณนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับท่านที่เข้ามาใหม่กดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็กดถูกใจนะอ่าแล้วก็จะได้รับชมคลิป เวียดนามของช่อง วี ไอ พี ทุกวันทุกวันเลยนะครับวันละสี่คลิปนะครับท่านจะลุ้นลมก็ได้จะบันเทิงก็ได้จะฝึกสมองคิดฝึกสมองก็ได้จะเอาไปลงทุนก็ได้ แต่แต่ว่าท่านที่เอาไปลงทุนต้องระมัดระวังในการลงทุนด้วยนะครับเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องนะเสี่ยงก็มีทำให้ผิดหวังสมหวังเข้าบ้างหลุดบ้างอะไรเงี้ยจะให้เข้าตลอดคงเป็นไปไม่ได้ไม่มีเทวดาองค์ไหนให้ เลขแม่นตลอดหรอก ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ชอบค่อยจัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลดความเสี่ยงวางเลขเด่นสามตัวแบบนี้นะครับเน้นที่สองตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวกันนะครับ สี่ ห้าคือตัวเน้นนะครับส่วนสามคือตัวกันนะครับสาม สี่ ห้า สี่กับห้าคือตัวเน้นสามคือตัวกันแล้วก็ช่อง วี ไอ พี ช่องนี้ ตัวกันชอบมาลำดับหนึ่งเลยนะครับเก็บ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยตัวกันจะมาเวลาลงเลขทีไรตัวกันมาทุกทีเลยเพราะฉะนั้นให้ระวังเลขสามไว้ให้ดีนะครับเลขสามตัวกันนะอาจจะเล่นสองสายก็ได้สามกับสี่นะครับเล่นสองสายกันมันฉลับไปนะครับประมาณนี้ วิ่งลูดก็ดีนะครับประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะอ่า อ่าก็มาว่ากันคู่เจาะคราวนี้ คู่เจาะก็จัดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะนับหนึ่งถึง ยี่สิบนะครับอ่า ในวงกลมคือชุดเน้นไม่วงกลมคือชุดรองนะครับ สามคือตัวกันนะครับอย่าลืมนะท่องไว้นะ อ่าโอเคจบทันไหมจดไม่ทันก็พักวิดีโอไว้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเย็นนี้นะฮานอย vip จะออกเวลาทุ่มครึ่งของทุกๆวันนะครับก็ติดตามดูผลกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ